พอแล้วพอแล้วพอแล้วจ้า พอแล้วพอของมักเลยพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ เห็ดปลวก ดูเหมือนกำลังจะโผล่ดินนะคะ โหขี้ดินก็สิมี น้องจ้ะ ดูจ้ะดูจ้ะดูจ้า เอ้ย น่ารักบอ อยากให้ได้ยินเสียงให้พี่น้องเอ้ย อยู่ข้างๆนี่นั่นเปิดเพลง <laughs> ย้านผิด ย้านผิดกฎ ก็เลยปิดเสียง เอ้า บ่เป็นหยังหรอกค่ะ เบิ่งแต่ภาพ แล้วก็เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังเอาหรอกเนาะ โอ้ย แต่เว เวลาเราขุดนะ อืม เสียงอันตีนเห็ดนั่นนะดังควักๆนะ โอ้ย เป็นตาปวด เสียงธรรมชาติเนาะ เสียงนก เสียงแมง เราก็ได้ยิน มื้อนี้สิเปิดเพลงดังซะแล้วอยู่ข้างๆก็ได้ เออ เอา ซามเพิ่นเถอะ ความสุขของเพิ่น เก็บเห็ดนี่ก็ความสุขของเราบัดเนี่ย กำลังเป็นตาฮัก เป็นตาแกงแซ่บตุปุตีปิจ้า ไปพ้อบัดแลงนั้นพ้อสามดอก บัดนี้สามีขี่รถเบิ่งบัดเนี่ย เห็นจุ่มนี่นะจ้ะ ก็เลยได้เก็บ ไคแน่อยู่ ได้น้อยหนึ่งอยู่ค่ะ ได้จุ่มน้อยๆบ่ได้หลายหรอก ได้นิดนึง ก็ดีใจแล้วละ ส่ำนี้ก็ได้ เบิ่งภาพกับเสียง ฟังเสียงพากย์ไปเด้อจ้า นี่มีจังหวะ พากย์แหน่บ่พากย์แหน่ อันนี้ดินตุปุตีปิ ดินแตกเคิมนั้นนึกว่าสิมีเห็ด บางหม้องก็มีเด้อค่ะ อันดินแตกเคิมโผล่ขึ้นมาปุลูปีลีนะ โอ้ย เป็นตาปวดหาย อันเห็ดปวกนี่เพิ่นว่า เห็ดปวกสิออกมื้อ อ่า มื้อวันพระวันศีลหั้น เพิ่นว่านะเนาะค่ะ แล้วก็วันก่อนวันพระเขาเอิ้นวันวันโกนเนาะค่ะ มันสิออกนะ มีวันโกน วันพระ แปดค่ำสิบห้าค่ำก็สิออกค่ะ แต่ว่าอุณหภูมิก็ต้องได้เด้ ฝนก็ต้องตก อุณหภูมิก็ต้องได้เด้ค่ะ บ่แม่นว่าทุกวันพระสิออกตลอดเด้ค่ะ บ่แม่นเด้อค่ะ เป็นช่วงเป็นฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ก่อนวันโกนก็สิมีอยู่ค่ะ แต่อันนี้คือมื้อนี้นี่หลังวันพระเด้ค่ะเนี่ย เมื่อวานนี้เป็นวันพระใหญ่นะคะ แต่ว่ามื้อนี้หลังวันพระละ แสดงว่าเขาก็อีแย้มๆออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะค่ะ มื้อนี้ก็โผล่ขึ้นมาอีกนิดหน่อย แต่ที่จริงก็มื้ออื่นๆก็ออกได้นะคะ มื้อที่บ่แม่นวันพระวันโกนก็ออกได้คือกันค่ะ เห็ดนะ เห็ดปวกนะ จากที่สังเกตแล้วก็ที่เคยเก็บมาแล้วค่ะเนาะ มันก็ออกได้คือกัน แต่ว่าที่เพิ่นว่าออกวันพระวันโกนนี่มันก็แม่นความเพิ่นอยู่ค่ะ ช่วงวันโกนวันพระนี่สิออกหลายค่ะ เห็ดนะ สิเห็นคนโพสต์ โอ้ย เต็มหน้าฟีด เต็มเฟซ เต็มอะไรไปเบิดเลย อีช่วงนี้ล่ะ วันโกนวันพระเนาะค่ะเนาะ แต่ฝนก็ต้องตกเป็นช่วงฤดูฝน ถ้าเป็นช่วงอื่นฤดูอื่นนี่บ่ค่อยเห็นเด้อค่ะ เห็ดปวกเนี่ย เห็ดปวกอันที่ออกก่อนหมู่ก็สิเป็น น่าสิเป็นเห็ดปวกไก่น้อยค่ะ อันดอกน้อยๆขาวๆเต็มเป็นพืชเป็นพืชนะคะ เคยลงไปให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ เห็ดปวกไก่น้อย สิออกไล่ๆกันกับเห็ดปวกใหญ่ เห็ดปวกฟาน เพิ่นเอิ้นกัน เห็ดปวกดอกใหญ่ๆอันนั้นน่ะ ดอกใหญ่ๆสิกินแซ่บค่ะ เห็ดปวกใหญ่นั้นดอกใหญ่ๆนะหวาน แซ่บกรุบๆดีขนาด อันเห็ดที่เก็บอยู่นี่คือเห็ดปวกจิก บางพื้นที่เอิ้นเห็ดปวกจิกนะคะ แต่วันนี้อยู่บ้านข้อยเอิ้นเห็ดปวกน้ำลวด เห็ดปวกน้ำลวดว่าซั่นเพิ่นเอิ้นนะ เพราะว่ามันออกแบบยาวๆเป็นแถวยาวๆเป็นหมู่เป็นหมู่ค่ะ เหมือนน้ำลวดไปได้ก็สิออกไปหั้นประมาณนี้มั้งค่ะ เพิ่นก็เลยพากันเอิ้นว่าเห็ดปวกน้ำลวดเนาะค่ะเนาะ เก็บไปก็ม่วนไปพี่น้องเอ้ย อย่าเก็บหลายๆให้มันหักบ่หลายค่ะ อยู่ใต้ต้นยางเพิ่นค่ะนี่นะ ยางพารานะคะ ต้นยางพารา อยู่ข้างทาง <laughs> ขี่ไปนาขี่รถนั่งรถอีไปนาหันเลี้ยวทางเลี้ยวทางเพิ่นว่าเพิ่นได้เห็ดปวกกันตกก็เลี้ยวทาง ก็บังเอิญพอสามดอกค่ะทีแรกนะ สามดอกนะต้นคลิปนั่นล่ะ แล้วก็เลยเลาะหาแล้วก็ได้เก็บนี่นะคะ มีอยู่บ่หลายค่ะ ได้หยุ่มน้อยหนึ่ง บ่พอแกงซ้ำจักสิเฮ็ดหยังกินเพราะว่านี่น่ะ เก็บแล้วก็พากันฟ้าวค่ะ พันบ่ทันได้กินข้าวเช้า ว่าอีไปหาอยู่นาเจ้าของซั่น อยู่นาก็ซะ โอ้ย บ่ออกนะคะ ได้ส่ำนี้นะคะ มื้อนี้ก็ลากันไปส่ำนี้เด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า